ชื่อสุอายุ38ปีค่ะ มาจากจังหวัดอุดรค่ะ อาชีพแม่บ้านค่ะ เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน คุณแม่ค่ะ ที่บ้านเคยมาปฏิบัติที่นี่ทุกคนแล้วค่ะ แม่ก็เลยอยากให้มาฝึกสติค่ะ
ทำไมมาช้ากว่าเพื่อนล่ะ
<laughs> เพราะว่าติดลูกด้วยค่ะ ต้องดูแลลูกค่ะ ไม่มีคนเลี้ยงอะค่ะ
จำไว้นะโยมอย่ามี
ต้องเปลี่ยนกันมา <laughs> ทีนี้แม่กับพ่ออาสาดูแลให้ก็เลยได้มาค่ะ
ใครที่ อ้าว มาแล้วเป็นยังไงวันแรกเลย
วันแรก ยังไม่มีอะไรค่ะ วันที่1ที่2ที่3ก็คือเหนื่อยอย่างเดียวเลยค่ะ
เริ่มมีวันไหน
จำวันไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ว่า มันจะมีวันหนึ่งที่แบบว่าเราสลัดง่วงได้ แล้วก็คือ มันเดินแบบไม่เหนื่อยเลยค่ะ เดินได้ชิลแล้วก็ไม่พักเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สะบัดยังไงเล่าให้เขาฟังหน่อยบางคนยังสลัดไม่ได้เลยนะเนี่ย
ก็เวลาความง่วงมันมาวันนั้นน่ะ เอาความง่วงไปไว้ที่เท้าเลยค่ะ ให้มันอยู่เท้าแล้วก็เดินเร็วๆหนีมันไปเลยค่ะ เป็นอยู่ประมาณเกือบ2ชั่วโมงอะค่ะ
สู้นาน 2 ชั่วโมงเลยนะ
ค่ะ ค่ะก็คือให้มันอยู่ที่เท้าแล้วเราก็เดินสับสับสับเลยค่ะ ไม่ให้มันติดเราเลย ก็เลยตัวเบาเลยค่ะ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น ก็คิดเดินไปคิดไปอะค่ะ ยังสลัดความคิดไม่ได้เลย ก็คือสลัดง่วงได้นิดหน่อยค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
วันที่ไปนอกสถานที่เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ ไม่ได้ เดินดูนั่นดูนี่ค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีอะไร
เอา การได้มาวัดนี้ กับ ประสบการณ์ที่เราเคย เรียนรู้มาเนี่ยมันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแล้วเรายังไงบ้างไหม
ก็ มาวัดนี้ก็ดีค่ะ องค์หลวงตาพูดธรรมะเข้าใจดีแล้วก็ลึกซึ้งค่ะ ก็คือต่อไป ที่เราปฏิบัติมาจากที่อื่นก็ดีเหมือนกัน ก็สายเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นแบบช้าๆค่ะ แต่ที่นี่จะแบบเร็ว ค่ะ ก็ดีค่ะ น่าจะมีคอร์สหน้าค่ะ จะได้มาอีก
เหรอ ที่บ้านเขาเปลี่ยนแปลงยังไงทำไมถึงอยากให้เรามาที่นี่
ก็ ก็เปลี่ยนทุกคนนะคะก็คือพ่ออย่างพ่อมาพ่อกลับไปเขาก็ทำทางจงกรมเดินของเขาเองแล้วก็ทำ จะว่ายังไง ทำเหมือนเถียงนาเล็กๆไว้ตรงโคนสะเดาอะค่ะแล้วเขาก็ลุกเดินทุกเช้าทุกเย็นของเขาอะค่ะแล้วก็ทานข้าวเขาก็ทานแค่มื้อเดียวเหมือนพระสงฆ์เนี่ยค่ะ แม่เขาก็จะฟังเทศน์หลวงตาทุกวัน ส่วนพี่ชายเขาก็ อยากมาทางนี้อยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าเขารอแค่ว่าขายคอนโดได้ <laughs> เขาก็จะน่าจะบวช เหลือติดที่คอนโดอะ รอขายคอนโดค่ะ
บวชที่ไหน
อืม ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเขาจะบวชที่ไหน
โอ้ แนะนำวัดนี้นะ
ค่ะ
ยังมีกุฏิว่างอยู่เดี๋ยวน้ำแห้งก็พอได้พักอยู่หรอก
ค่ะ
เอาสุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้ก็ อยากจะฝากทุกท่าน ก็ไม่ฝากหรอกค่ะก็ <laughs> แบบว่า
แนะนำอะไรอ่ะ
ที่นี่ ก็ดีค่ะสำหรับหนูก็ ฝึกสติฝึกให้เรามีสติแล้วก็มีระเบียบมากขึ้นนะคะกลับไปก็คงจะนำเอา7วันที่ได้มาฝึกที่นี่กลับไปใช้ที่บ้านนะคะประมาณนี้ค่ะ
จะกลับมาอีกไหม
อะไรนะคะ
กลับมาอีกไหม
มาค่ะ
อ๋อสา